Bet สี่ร้อยให้มาสองพันเฮ้ยเฮ้ยรอบแก้มือเปล่าอ้าวให้รอบแก้มือใหม่ว่าเอาดีนะครับผม แบบนี้ก็สวยเข้าเข้ามือเลยนะฮะบอกเลย โอ้โห อย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะให้มาสองพัน bet สี่ร้อยมันต้องให้เป็นแสนนี่ครับ มาเหมือนเดิมไม่ผิดเลยครับน้องๆเออ เออมาเฮ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่นะเนี่ยอุ้ยห้าพันสี่ร้อยอุ้ยหนึ่งหมื่นห้าร้อยมาอีกครับสี่พันห้าร้อยบาทไปอีกครับสี่พันห้าร้อยบาทมาอีกครับหกพันมาอีกครับสามพันสาม มาอีกครับพันสองลุยมาอีกครับเก้าพันมาอีกครับสองพันสี่ ลงมาอีกนะครับผมพันห้าสวยๆนะครับนะฮะบอกแล้วว่ารอบนี้มันรอบแก้ตัวนะฮะสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบบาทครับน้องๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Captain's Bounty นั่นเองนะครับผมนะเกมค่าหัวของกัปตันนั่นเองนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับก็เตรียมงบเข้ามาแค่ สามร้อยเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับทุนสามร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวจะไปที่ bet เอ่อ bet ร้อยไปเลยนะฮะ จัดเลยจัดเลยนะครับผมนะนะมันต้องจัดนะฮะเออ เออมาครับ มาครับมาครับผมเอาดิ เฮ้ย รอบเดียวมาเลยครับน้อนๆ อุ้ยดูดีดูดีเขาดูดีนะครับบอกเลยว่ากัปตันวันนี้ดูดีนะฮะ โอ้โหไปฮะ <laughs> มาฮะแปดครั้งแปดโอ้ย โอ้ยนะครับมันดีต่อมันดีต่อใจอย่างนี้นี่เองโอ้ย โอ้ยสองพันหก มาอีกหนึ่งพัน มาอีก เอ้ายังมาอีกหกร้อย ไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะครับ นะโอ้โหดอกเดียวเลยนะฮะ เก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับเพื่อนๆไปกันอีกครับไปกันอีก อืมร้อยยี่สิบ อือหือ โอเคนะครับผม จบที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า นะครับยังเหลือกันอีกตั้งห้ารอบกันเลยทีเดียว นะฮะ เอ้ยห้ารอบห้ารอบ ถ้าตัวแพงๆเข้านี่แบบสวยจัดเลยนะเพื่อนๆนะ อืม หมุนสุดท้ายโอเคนะฮะก็จบกันไปนะครับผมที่ เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับเพื่อนๆคือตอนนี้ครับผมทุนสามร้อยกำไร หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วอะนะครับเรียกว่าคุ้มมากๆเลยครับเพื่อนๆนะ เกมนี้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน นะฮะ bet สี่ร้อยไปเลยครับ bet สี่ร้อยไปเลยครับ กดแล้วต้องแอค เออกดแล้วต้องแอคพอเข้าแล้วค่อยแอค พอเข้าแล้วค่อยแอค อือหือหนึ่งพันหกสิบนะฮะ เฮ้ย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 นี่ฮะเอาดิ สิบ free spin ครับน้อน มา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 เฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรีฟรีในฟรีโอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยหนอ bet สี่ร้อย เออนะครับเก้าร้อย โอเคนะครับก็จบกันไปที่ สองพันสองร้อย แปดสิบ บาท bet สี่ร้อยให้มา สองพัน เฮ้ยเฮ้ยรอบแก้มือเปล่าอ้าวให้รอบแก้มือใหม่ว่า เอาดีนะครับผม แบบนี้ก็สวยเข้าเข้ามือเลยนะฮะบอกเลย โอ้โห อย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะให้มา สองพัน bet สี่ร้อยมันต้องให้เป็นแสนนี่ครับ มาเหมือนเดิมไม่ผิดเลยครับน้อนๆเออ โอ้มาเฮ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่นะเนี่ยโอ้ยห้าพันสี่ร้อยโอ้ยหนึ่งหมื่นห้าร้อยมาอีกครับ สี่พันห้าร้อย บาท ไปอีกครับ สี่พันห้าร้อย บาท มาอีกครับ หกพัน มาอีกครับ สามพันสามร้อย มาอีกครับ หนึ่งพันสองร้อย ลุยมาอีกครับ เก้าพัน มาอีกครับ สองพันสี่ร้อย ลงมาอีกนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย สวยๆนะครับนะฮะ บอกแล้วว่ารอบนี้มันรอบแก้ตัวนะฮะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับนั่นนอนโอ้โหโหดมากนะฮะ โหดมากโหดมาก อืมมาครับ สามพัน โอเคโอเคโอเคนะครับผม นะหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยบาทครับ มาอีกหนึ่งรอบ อืมไหลมา อุ้ย เก้าพัน นะครับไปต่อยาวๆ อือหือ เก้าพันสามร้อย ครับเพื่อนๆโอเคนะครับตอนนี้คือกำไรกันแล้วนะครับผมทุนสามร้อย นะครับทุนสามร้อยกำไรตอนนี้ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับเรียกได้ว่าโหดมากนะครับโหดจัดๆเลยแหละเพื่อนๆนะใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัว ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วย นะครับนะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.